สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล สาริกาได้งบซัมเมอร์นี้ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ สโมสรนิวคาสเซิลเตรียมลุยตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ด้วยงบประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์แบบมีเป้าหมายหลักอย่างคิมมินแจปราการหลังนาโปลี โดยต้องแย่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รวมถึงเจมส์แมดดิสันกองกลางเลสเตอร์ รายงานจากสกายสปอร์ต ฝ่ายบริหารสาริกาดง มองรอบด้านต่อให้ผ่านไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม แต่ก็ต้องเสริมทัพอย่างชาญฉลาดไม่ละเมิดกฎการเงิน ดังนั้นหากนับผู้เล่นขายออกที่จะนำเงินมาสมทบการเทงบประมาณตั้งต้น เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ สมเหตุสมผลเพราะตลอด สาม ปีที่ผ่านมา จับจ่ายเกินกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ สำหรับรายแรกที่ผู้จัดการทีมอย่างเอ็ดดี้ฮาวคือกองหลังชาวเกาหลีใต้ เอ็ดดี้ฮาวเขาก็อยากได้คิมมินแจมากๆเลยครับ สนนราคาสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบหก ล้านปอนด์ หรือราว หกสิบ ล้านยูโร แต่ต้องทำภายในครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคมนี้ กรณีขอต่อรองราคาอาจจะเป็นไปได้ยาก เพราะมีผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮักจากปีศาจแดงก็หมายตาผู้เล่นคนเดียวกัน นักเตะคนต่อมาที่เป็นของมันต้องมีสำหรับนิวคาสเซิลได้แก่เจมส์แม็กดิสันที่ตกชั้นไปพร้อมเลสเตอร์ อย่างไรก็ตามค่าตัวของดีกรีทีมชาติอังกฤษไม่ถูกนะครับ เพราะสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ นอกจากนั้นยังมีสเปอร์จดจดจ้องจ้องด้วยว่าของมันต้องมี สำหรับทางเลือกอื่นๆเน้นไปที่ตำแหน่งกองกลางได้แก่สกอตแม็กโทมิเน่ มอยเชสไกเซโด หรือคอเนอร์กันลักเกอร์ โอเคครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข่าวสารสโมสรนิวคาสเซิลนะครับ